สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวทุเรียน <laughs> อุ้ยได้ทุเรียนมา ก้านยาว อุ้ยกลิ่น โอ้ยอยากให้กลิ่นออกอากาศ ปาดดูจะสองกล่องนะคะ โอ้โห
ปลาที่อยู่ข้างในนั้นมันคืออะไรอะ
สองกล่องจะจะกินกันยังไงเนี่ย
สังขยา ข้าวเหนียวมูนสังขยา
สามคนอันนี้ อันนี้สังขยาเนาะ
ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมูนพยอม
เนี่ยป้าป๊าไปซื้อมานะคะอุ้ยสวยๆ เก็บกันไกลก่อน
ยอม
ข้าวเหนียวสังขยา
หืมกลิ่นสุดยอดใช่ถ้าออกัสนะ
แล้วก็ได้สละมานะคะ ป๊าป๊าซื้อผลไม้มาฝากเนาะวันนี้เนาะ
ดิ ทำไมนี่ยังงงๆอยู่เลย
ติดน้ำ
แมวนอนนะคะเพิ่งตื่นฮัลโหล วันนี้ หลับสบายไหมคะ ฝนตกนะคะนางนอน บรรยากาศนะคะบรรยากาศวันนี้ฝนตกฝนเพิ่ง
อุ้ยป้าสนใจมันก่อน
หยุดตก เมื่อเช้านี้เองตลาดก็เปิดแล้วนะคะอันนี้มันจะเป็นตลาดเย็นเนาะจะเปิดก็ประมาณช่วงสักบ่ายสองโมงขึ้นไปนะคะคนก็จะมาเดินตลาดเป็นตลาด เอ่อตลาดสด แต่ก็จะมีพวกของกินผลไม้อะไรด้วยนะคะรวมๆในนี้เลยเนาะ คนแถวนี้นะคะเอ่อแถว หนองเกตใหญ่อะ หนองเกตสุขุมวิทสิบห้าพัทยานะคะนะคะแถวเนี้ยเขาก็จะมาตลาดแถวนี้แหละอืมนี่ร้านค้าแถวนี้นะคะ แถวนี้จะเป็น ตลาดอ่ะ อันนี้คือหน้าร้านเรานะคะนี่ร้านแว่นตาอีไซเนาะ ร้านพี่ส้มโอนะคะ <laughs> สนใจก็ใครแวะมาเอ่อใครนะคะมามีโอกาสได้มาพัทยานะ ค่ะแวะมาทักทายกันได้นะจ๊ะ อ่าไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้จะมาชิม ลองชิมทุเรียนดูนะคะเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้ เปิดไว้เดี๋ยวแอร์ลง อันนี้ก้านยาวนะคะทุกคน เป็นทุเรียนก้านยาว มัน มัน คล้ายๆคล้ายๆชะนีน่ะแต่มันไม่เละเหมือนชะนีเนาะเนื้อมัน แต่ภูมิสวยมาก
ไม่ว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ลูกสาวบอกเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ อร่อย ป้าชิม
อร่อยจริง
อืม อร่อยค่ะชะนีมันอร่อยอยู่แล้ว
เอาไว้ให้พี่ฟองด้วย
อร่อยจริง อร่อยจริง
อร่อยจริง
อื้อหือ
กินเยอะไม่ได้เดี๋ยว <laughs> อายุเยอะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวความดัน
โอ้โหฟองอร่อยจริงอ่ะ
อร่อย
อืม
ไม่รู้มันก็คือทุเรียนนะหนู
อร่อย
อืมแต่เนื้อมันคนไอ้นี่
ไม่
เนื้อมันจะแบบ
เนื้อมันเหมือนชะนี
คือมันมันอืม
แต่
มัน
มันมันเหมือน
ถ้าหมอน
ละมุน
ชะนี
ถ้าหมอนทองมันจะมันจะ ถ้าอันเนี้ย
อืมมาทุกคน
เนื้อมันเหมือนชะนีแต่รสชาติเหมือนหมอนทอง
หมอน
ใช่ปะ
เนื้อ
ทองเนื้อมันจะหยาบอ่ะ
มันจะมามันจะนุ่ม
ไหนถึงรสชาติ
หวาน มัน
อร่อยว่ะ
มันจะนุ่มหวานมันแต่เนื้อมันไม่เละ
อืมมันมันมันไม่ขมอ่ะ
อืมแต่อืมถ้าชะนีมันจะเนื้อมันจะเละกว่านี้ไง
อืมอร่อยอ่ะ
แต่อันนี้ก็คืออยู่อยู่กลางๆอ่ะทุก
อร่อย อร่อย
ตอนนี้ยังกินได้อยู่ไง
คนแต่ว่ามันมีความหวานมัน
ตอนนี้
ทำไมตอนนี้กินได้อะ
ยังไม่
อืม
มันยังไม่แพงมาก
อันนี้ข้าวเหนียว บ๊าบ้าซื้อข้าวเหนียวมาที่จริงอ่ะ ที่จริงเป็นข้าวเหนียวสังขยานะทุกคน
ข้าวเหนียวแม่พยอม
ป้า ถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นมันเป็นไอติมเลยอะ
สังขยา ข้าวเหนียวสังขยา
ก็ใช่
เพราะว่าเนื้อมันเป็นนุ่มๆอ่ะ
แต่เราจะกินข้าวเหนียวกับ
เนื้อมันนุ่มเนาะ
เราจะกินข้าวเหนียวกับทุเรียนเนาะนี่เม็ดมันเม็ดจะเล็กๆอ่ะทุกคน
อืม
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกกลมๆไปเนี่ย
แม่เอาไปแช่เย็นเป็นไอติมทุเรียน
แต่ ปกติเราจะกินแต่หมอนทองเนาะ
เรากินข้าวเหนียวแล้วอร่อยเขาบอกอร่อย
อืม
ลองชิม
ที่สุดแล้วข้าวเหนียวพยอม
ลองชิม ข้าวเหนียว ใหญ่ไป แต่มดเม็ด <laughs> มดเม็ดข้าวเหนียวสวยมากเลยอ่ะนี่นะคะทุกคน
อร่อย
อืมอร่อย
เห็นไหม
มันก็อ้วนไง
เราทั้งชิมสังขยาเขาได้ อร่อยจริงเขาบอกอร่อยจริง
อืมกินรวม
นี่
ก้านยาว
ๆกินรวมๆเนาะ นี่สังขยาเขานะคะ ฝนตกคิดว่าฝนจะตกทั้งวันแล้ววันนี้แต่หยุดแล้ว อืม
อร่อยอะ
เนื้อมัน
เราตักข้าวเหนียวให้พี่ปอง
อืมคืนนี้แบบ
อืม อืมต้องกินทีละอย่าง มันรวมกันไปหมดแล้วแต่ข้าวเหนียวอร่อย อุ้ย
อร่อยจริงเขาบอก
กินเยอะไม่ได้นะคะน้ำหนักขึ้นพรวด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 
ก็ไม่ต้องกินข้าวเย็น
ออกข้างนอก
เป็นความครั้งแรกนะเองกินได้กินก้านยาว
มันก็กิน มันก็กินอยู่ดี
เหมือนทุเรียน
มันไม่เหมือนมันเป็นทุเรียนที่แพงที่สุด
เนาะ เออ
เหมือนทุเรียนอ่ะ
ให้คนอื่นกินบ้าง แต่กลิ่นทุเรียนเนาะหึบหับแบบเต็มร้านเลย
อร่อย
อืม กินอวด อร่อย อร่อยจริง
จริงนะ
ตอนแรกว่าจะไปตำกระท้อนนะคะ
อร่อยจริงอร่อยจริง ไข่ผาพูด หึ อร่อยจริงเนี่ย
สุดยอดเลยก้านยาวไม่พอ
อืมอืมอร่อยกินเพลิน
อืมหัวไอติมอ่ะ
โอ้ยเราปิดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะ กลิ่นด้วยแล้วก็เดี๋ยวมันจะขมด้วยทุกคน กินเยอะไม่ได้ค่ะอายุเยอะแล้วเดี๋ยวจะ เบาหวานความดันจะขึ้น แค่นี้ก็เยอะแล้วเนี่ย อันนี้ก็แต่ก็คงกินไม่หมดนะคะ มาชิมให้ดูเนาะ มายั่วค่ะเพื่อทุกคนจะอยากตามนะคะไปหาซื้อทานนะทุกคน อืม อร่อยค่ะ ข้าวเหนียวงามๆ อันนี้ข้าวเหนียวสังขยา ทุเรียนกินเยอะก็ไม่ดี เม็ดหนึ่งก็เยอะแล้วนะ สำหรับอายุเท่านี้นะคะ ถ้าเด็กๆก็กินได้อะเป็นลูกๆก็กินได้ อร่อยค่ะมาให้ป๊าป๊ากินแบ่งกันอ้วน อันนี้อะไรเอ่ย สละเหรอ ปอกยังไงอะป๊า
แกะเลยใช้ฟันก็ได้มั้ง
<laughs> แกะให้หน่อย <laughs> อยากชิมอ่ะ นี่เอาลูกนี้ก็ได้เอาลูกนึงโอ้ย กลัว เนื้อเนื้อมันนะคะสละ
อื้อหือ
พอดีป๊าป๊าเขาไป มันเป็นตลาดผลไม้เหรอป๊า
เปล่า
มันเป็นอะไร
เป็น
ร้านเหรอมันเป็นอะไร
สวน
สวนเหรอบ้า
ใช่
ฮะ
สวนสวน
สวนนะคะเป็นสวนเลยเหรอตรงไหนบ้านอำเภอเหรอ
เห็นทุเรียนตั้งเยอะ อืม
ตัดไปสิ
อ่ะแถวสัตหีบนะคะสวนเอ่อเป็นสวนของลูกค้าพอดีว่าไปหาลูกค้า
อยากจะหีบกางเกงทหารเท่าไหร่นะ
เขามีเขา ฮะก็ เขามีเขามีบ้านสวนนะคะลูกค้าจะมีบ้านสวน สวนเขาก็จะมีแบบ ปลูกของกินอะ ปลูกทุเรียนด้วยเหรอ
เขามีสวน
ปลูก เขามีสวนอ๋อแต่คือไม่ได้อยู่ตรงบ้านนั้นปะหรือยังไง
ใช่
แต่คือมีสวนไปอีกเนาะแต่อยู่สัตหีบนะคะ อืมป้าไปหาลูกค้าก็เลยได้มาก็เลยซื้อเข้ามานะ <laughs> ไม่ได้ให้มาหรอกก็คืออุดหนุนเขานะคะแต่ว่าเราได้กินของแบบว่าของดีของสดของถูกเนาะ อืม อืมอร่อยนะคะหวาน ใส่ต้มไก่ก็ได้เนาะอันนี้เนาะอร่อยเนาะมันจะออกแบบว่า ละมุนละมุน
อะไร
เปรี้ยวหวาน เอาไปยำ
ชุ่มคอ
เนี่ยหนูอยากกิน เอาไปยำ ยำใส่กุ้ง แห้ง นี่ทุกคน แต่ต้มไก่ ไก่บ้านต้มไก่บ้าน ใส่ อันนี้เขาเรียกสละเหรอ หรือละกำสละ
ตลาด
ใส่สละอร่อยหอมหวาน
โอ้ยลูกหลามลูกไม่สนใจเลยเว้ย
ฝานฝานนะคะแล้วก็ใส่เป็นทั้งเม็ดเลยก็ได้
แล้วอันเนี้ย
เนี่ยต้มไก่บ้านเนี่ยใส่ใส่สละ
เอาเม็ดเอาไปไว้ไหนอะ
อร่อย
เอาวางไว้ที่อย่างตอง อืมชิมดิ
ทุเรียนกินเยอะไม่ได้นะคะเอาไว้ให้ลูกให้ลูกกินแบ่งคนอื่นกิน
เอ้า บอกให้วางนี่ อืม ลองชิมดิตอง
งำงำงำ
น้องฟองกิน ข้าวเหนียว สังขยา แม่กินเยอะไม่ได้ พอแล้ว ค่ะ วันนี้ก็มายั่วแค่นี้นะคะ <laughs> มากิน
ข้าวเหนียวมันมีกลิ่นมะลิ
ผลไม้ให้ดูเนาะค่ะเผื่อใครเกิดไอเดียอยากกินบ้าง
ใช่ไหม
คือถ้าไม่เห็นเราก็ไม่อยากนะคะทุกคน พอเราเห็นเราก็เอออยากบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ ก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะลืมกันนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่มีเพื่อนแบบว่า เอ่อหลั่งไหลกันเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณทุก subscribe นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ จะได้เป็นเพื่อนใหม่ๆกันค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ